ตะไคร้ใส่สิแซ่บของสองไทย
สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ เลิกแล้วครับตีห้า ตอนนี้อาจารย์หวังกำลังกิน
กับประจำกุ้ง
ข้าวกับจอมกุ้งนะครับ ขอบคุณ พี่อ่าสุบินนะครับซื้อจอมกุ้งมาฝากมื้อนี้ นะครับ ขอบคุณหลายๆขอให้ พี่อ่าเจริญเจริญต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็สิเดินทางกลับ บ้านแพงพักสามมื้อนะครับ ตอนนี้อาจารย์หวังกำลังกินข้าวนะครับ เมื่อยบ่มื้อนี้เมื่อยบ่
ลาอยู่
ฮะ
ลาอยู่
เกือบแจ้งเนาะตีห้าเนาะ
ก็คือก็คือซุมื้อน่ะ
อืม แซ่บบ่นี่
ครับ
แต่ แต่ลิตน ไฟเขาก็ดับ คิดฮอดบักโคกเนาะเนาะ
ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วใส่กระเทียมใส่ตะไคร้แซ่บนิ่มเด้
แม่นเอาไปเฮ็ดกินเอาไปเฮ็ดกิน
อืม
ก็สิเอาไปให้เขาเจ้ากินอยู่ผู้ละปุกผู้ละปุก อาจอมกุ้งครับ นี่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  พี่สุบินเลาซื้อมาฝาก นี่ครับ จอมกุ้งนะครับ จอมกุ้ง เดี๋ยวเอ่ออีกสักครู่สิเอาไปให้อั่น แบ่งกันกินอ๋อยายดูเอาไปอีกเอ้า ยายดู ไปกินบาตร
อืม
กินบาตร
นี่จะจำขาไม่นี่เนี่ย
ตำค้างเลยขายิงสิมั่งงอมาพี่
บรรยากาศกินข้าวตอนตีห้านะครับ
โอ้
กับอาจารย์หวังสอกินเกลี้ยง
แล้วยามใดกินยามนั้น
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นกินผู้เดียวเด้อยายดูเราบ่กินนำ
บังข้าวหลามหมดสองบังแล้ว
ป๊าด อืม
เอาอีกบ่จอมกุ้ง
ว่าว่า
ต้องไปเอาซอยตะไคร้ใส่ข้าวคั่วใส่แปลง
อ่าเยี่ยมเยี่ยม
อืม
ใหม่มันจั่งสิหอม
แม่น พอบ่สองอัน
อืม
อันที่
ปั่นหมู่ไปจำนำ
ไปมึงไปจำ
อืม แม่พาวเลาไปไสน้อ
แม่พา
เมียแล้ว
ไปแล้วว่าแม่นอยู่ไปไปบ่
ฮะ
เมียแล้ว
โอ้เลา
เรารถส่วนตัวเด้
ฟ้าวขนาดเลย
เราเราเรารถส่วนตัวเด้
อืมๆเข้าใจอยู่
ไปให้เราบ้านไงเดียว
อันนี้ก็อาจารย์นักดนตรีนะครับ เออ อาจารย์นักดนตรีกำลัง พักผ่อนนะครับ เราก็จะเดินทางกลับ
อาบน้ำบ่เถาะ
อย่ามาอาบน้ำมันสิเป็นไข้
นี่ยังไปแดกอยู่ทั้งนึง
อันนี้อิหยังล่ะ
เอาก็อันเดียวกันนั่นล่ะ
อันนี้เดียวกัน
อันเดียวกันต้มกุ้งหมด
อันนี้อิหยังซั้นนี่
นี่ไหมมั้ย
เออปลาแดกเออจำอันนั้นพ่อใหญ่นี่นี่นี่ปุกน้อยๆเนี่ย
เอาออกมาเบิ่ง อันยายดู
ปลาปลาแดกอันคือคือปลาแดกเพิ่นอันสับๆแล้วเพิ่นไปคั่วไปอันนั้นนะ
ปลาแดกสับ ปลาร้าสับ
อืมปลาร้าสับนะ
เออ เดี๋ยวจักหน่อยสิเอาไปให้ ยายหนุ่ยให้ไผกินนำ
อืม นะ
โอ้ อันนี้ล่ะสิแซ่บนี่
นี่เป็นตาแซ่บ
นี่อันนี้เลยสิแซ่บ
ไม่หยังเท่าเอาเอาคือส่งพ่อพ่อไป
เฮ้อ แสดงว่าอยากดิเนาะ
สองมื้อซื่อแล้วเห็นกินเป็นตาแซ่บ
บ่ต้องห่วงหรอกบ่ต้องห่วงมีหมู่อยู่
นั่นเอา
มีหมู่อยู่
หมูเจ้าอยู่ใกล้กันจังซี่ล่ะหมูเจ้า
มีหมู่อยู่
ลาบ
จั่งซี้ล่ะก็สิบ่อยากอยู่ใกล้ สุดก็หยับออกหยับออก
เอาจังซี่วะ
แซ่บแซ่บอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เลาก่อน เอา เอามากินบ้าน
เอาความกุ้ง
ฮะ
แบ่งกัน
เปลี่ยนด้วย
เอาความกุ้ง
อันพี่สุบิน
ขอบคุณค่ะ
พี่สุบินซื้อมาฝากบาง
ขอบคุณพี่สุบิน
อืม บางแลงแลง
ซื้อมาฝากวางแลง
บ่ายบ่าย แต่ว่าบ่ทันได้ให้ไผเด้อ
ๆอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ให้แบ่งกันไปกิน ขอบคุณพี่สุบินนะครับ น้ำบ่ทันได้เลี้ยงเด็กน้อย เพราะว่า อั่น มันต้องสั่ง ต้องสั่ง
อื ม มันคือจังปลา
อร่อยไหมอันเนี้ย
จะได้
มันเป็นคือจังปลาร้าทอดเนาะ
เขาเจ้าอันนั้นแล้วเขาเจ้าก็สับสับ
อืม
อ๋อ
แล้วเขาเจ้า
ไปผัดบ่
มา
จ่อมกุ้งน่ะเอาไปแต่งแล้วมันจั่งแซ่บ
ผัดเอา
ปลาร้าสับ
ปรุงใหม่เหรอ
ไม่เนยสุกสุกแล้วนะ
เออใส่ใส่
ตะไคร้อิหยังซี้บ่
ตะไคร้ใส่
แม่นใส่ใส่
บักเขือคืนจั่งซี้บ่
อืมอืม
ใส่ตะไคร้
เออเออเออ
อืมอืม
ใส่เอาข้าวคั่ว
พ่อใหญ่อาทิตย์เลามักกิน
ข้อยก็มักคือกัน ข้อยกินเป็นหมดนั่นล่ะ
กิน
ส้มปลาดิบหมู่ข้อยก็กิน
เอากินนำเลาแหม
ให้เพิ่มเบิ่งอาจารย์หวังกินบ่
แต่ว่าเขาบ่ฮ้อนดอกมันนี่เขากิน
ให้เลาชวนกินกัน
ชวนเลาแหน่
เขากินบ่ได้เด้นี่อันกุ้งนี่ละเบิดแล้ว
แซ่บบ่กุ้งอะ
เนาะ
จ่อมกุ้ง
กับมึงคันเฮาเอาขัวใส่เอากระเทียมใส่เอา อะไรก็ได้ไว้ขึ้นใส่ของที่หอมก็นี่
แม่นบ่
อันนี้ก็แบบว่าเขาเจ้าเฮ็ดมันไว้ในห้างหยังแม่เขาเจ้าบ่ทันได้แปลง
บ่ทันได้
เอาไว้โดนๆเนาะแล้วมันใส่
อืมอืม
แต่ว่านี่แปลงแล้วนี่
เฒ่าเจ้าอาบน้ำบ่เฒ่า
นะ
อาบน้ำบ่
ข้อยอาบแล้ว
อะ บ่
เจ้าสิไปอาบติ โอ๊ย อย่าไปเถาะ
สองห้องหนึ่ง บ่ต่อคิวกันบ่แม่น
โอ๊ย ไปต่อคิวจั่งใดไปอาบบ้านเราพู้น
เอาไม่เอา
ไกลบ่รึแต่บ้านเรา
ฮ้วย
บอกโคโล
ร้อยร้อยกว่าบ่
ร้อยกว่าโล
มัน
โอ้ยว่าสองหมู่
เราสิออกไปไสนี่
สิไปขึ้นทางพยัคฆ์คือเก่าอยู่เด้อ
อืม โอ้ แต่พยัคฆ์มานี่ร้อยห้าสิบแปด
บ่สองร้อยพู้นเด้
โอ้สองร้อยกว่า
อ
เกือบสามร้อยพู้นเด้อ สองร้อยกว่าโลพู้นเด้อ
ไกลเติบอยู่เดะ
คุ้ม
ชิมแหน่
นั่น กินแล้วครับพี่น้อง
เก็บของทันได้แล้วเดะ
อันนี้ปลาร้าสับ เลาให้เอามาซิมเบิ่งเนาะ
ในอาทิตย์เก็บผู้เดียว
แซ่บบ่ปลาร้าสับนี่
จับ
คันแซ่บสิให้เลาเอามาให้หลายหลาย
มันจะคือผัดนกไหมเป็น
แม่น
อืมเนาะ
ยังไงบุอืม
เนี่ย
คล้ายคล้าย
มัน มันมันบ่
เขาเจ้าสับแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าตำแล้วเขาเจ้าไปผัดนะ
มันมันเป็นมัน มันจะคือผัดนกผัดหยังไปไหม
เขาเจ้าเอาไปผัดนะผัดสุก
คือจังอันอีหยังก็บางนี้มาให้กินไหมเต่ากิ้งกิ้งไหม
คั่วกลิ้ง
อืมเป็นคือกันเหรอ
เก็บของก่อน
เมียนเด้อบ้านเนี่ยคันว่ามากินอีกอ่ะ
ครับ บรรยากาศ บรรยากาศข้างล่างนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำชาวอำเภอหนองกี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลายเติบนะครับวันนี้หลายเยอะเกือบเต็มสังกะสีนะครับ น้องๆกำลังเก็บของครับ หนาวอากาศหนาวนะอาจารย์หวัง อากาศหนาวมากเลย
แต่ว่าข่อยพอดี คันก็ได้นุ่งเสื้อกันหนาวแสดงว่าหมู่เจ้าอยู่บ่ได้
อืม
ข่อยดีดีที่ตาใส่เงี้ยพอข่อยพอดี
อืม
งูเงือดกว่าได้อยู่ใจเนี่ย
อิ่มแล้วแม่นบ่นี่
อิ่มแล้ว
ส่วยตัวบ่มื้อนี้ส่วยหน้าบ่นี่
บ่
มันอากาศมันเย็นเนาะ
ข่อยพอดีพอดีบ่เหนียวขี้
อืม ระวังมันเหี่ยนะ
ข่อยสิได้กินแม่งหมดกัน
ซุเที่ยคือ อั่น ว่าเอาน้ำไว้ อั่น ข้อยแหน่เด้อ ข้อยใส่คิงคือว่า
อืมมื้อนี้มัน
มันน่ะ มันเย็นเนาะ
มันอากาศพอดีเย็น
จักหน่อยก็นอนเลยแม่นบ่นี่
เนี่ยกินน้ำมามานอนด้วย
อืม บ่เหี่ยวบ่
เหี่ยวกันยังมานอน
อืมอืมต้องเหี่ยวก่อนเดะ คิดฮอดบักโคกบ่
คือมัน
ฮะ
คือมันบกโคก
เดี๋ยวก็พ้อกันแล้วครับมื้อนี้กับบักโคก
สิซื้อยาไปหยอดมันอยู่
อืม ผู้ใดเลี้ยงมันซั้นอยู่บ้าน
หยอดยังมัน ปากมันไม่เท่าเงี้ยกลางกันมันต้องเขาให้มันกิน
เมือนี่มันก็สิแล่นมาหาเลยเดะนี่เนาะ
โอ้ยหม่ำกิน
ว่าแต่ได้ยินเสียงรถพยกัน
บ่
ว่าจะกินจังรถมอไซค์
ใช่แม่น
บ่
แล่นลัดดินกับวนกับว่ายรถ
เดะ
บ่
แบบว่าเต้นแบกหัวท่วมหัวเราพู้นน่ะ
มันมันก็สิดีใจเดะเนาะ
อืม
อืม มันก็สิแล่นบึบบับบึบบับ
คันเฮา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 สิมามันเป็นนางลีอยู่ไกลพุ่นมันฮอดบ่มากามเฮามันมาไกลคันเฮาเฮาเฮาสิไป
บ่ มันมันมันรู้ว่าสิหนีแม่นบ่
มันว่าสิหนีมันฮอดบ่ถ้าเอิ้นก็บ่ติง
อืม ก็สิซึมเลยเนาะ
อืมเป็น
แต่ว่ามันมัน มันก็สิคือคนนี่แหม
อืม
คือสิว่าอีพ่ออีแม่ อั่น คันแม่นคนมันสิว่าอีพ่ออีแม่กูมาแล้วจั่งซี้แหม
เออ บัดนี้ถ้า ถ้าเราสิไปมันก็นั่งเซยอยู่แม่นบ่
อืมเออคันเฮาเฮาสิมาเอิ้นก็บ่ติงเอาหยังให้กินก็บ่
เซย
อืม
อยากกิน
ซึมเลยเนาะ
อืม
มันสิว่าหนีจากกูอีกแล้ว
จักปีแล้วบักโคกนี่
สิบสิบสองสิบสามปีอยู่ดอก
โอ้ เฒ่าเติบเดะนี่
เท่าเดิมแต่ว่าเป็นเป็นหมาเถิกที่มันสมบูรณ์
เอาอั่น
อืม
พะกันชัย
หือ
อั่น คันฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมมันย้าน
อืม
คันสมมุติว่าเราสิออกบ้านนี่ยามคืนเนี่ย
อืม
คันฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมบ่ได้มา
แล่นกล
แล่นนำก้นรถอย่างเดียวเลย
เฮาไปกรุงเทพ
บ่
ย้าน
ข่อยกลับมาส่งตักว่าสามเที่ยสี่เที่ย
อื
ให้แม่ยายเฒ่าเฮียนข้างกันจับไว้
ม มัน มัน
เด้นมันย้านมันมันย้านมันจากไปมันน้ำห้องคันฝนมันตกมันมันมีหม้องอยู่
เออ มัน ฟ้าร้องมันคือย้านเหรอ
จักมันย้านฝนตกฟ้าร้องมันรอดตายบักหลายเที่ยเด้รอดตายหยังเขาเบียร์มัน
บ่ อ๋อ
เบียร์มันก็บ่ตาย
เป็นหยังคือ คือเบียร์มัน
เบียร์จักคนเบียร์คนว่าคนอันมันไปเฮา
อืม
บัดตะกี้มันมีสองห่อสองตัวบักโกกับบักเป๊ปซี่เอาเอามามันมาความกันบักเป๊ปซี่ตาย
อืม
ถือยาเบียร์เขานอนตายเรงอยู่บักโคกหักออกเลย
อื
บักโคก
ม
เลยหลาบจังมันมันบ่กินหยังมาซุ่มที่ซุ่มหาเลย
อืม
มันสิเป็นหมาที่แสนดูขนาด มันสิบ่กินหยังแบบแบบแบบบางไงคนให้มันกินไหม
มื้ออื่นมันก็พ้อ
คือ
พ้อแล้วก็สิกอดกันเดะเนาะ
เออมันเอาหัวมาโดดขาข่อยโดดแขนเอาเด้อขนาดเฮ็ดแขนลงเตียงหมวนเฮาว่าซั่นน่ะนี่นี่น่ะ
เออ อืม ได้ยินเสียงมอไซค์มันก็สิแล่นวึ่นๆๆ
แล่นเลยได้ยินเสียงรถเก๋งมันก็จำได้
เนาะ
อืม
บัดนี้รถเก๋งไผสตาร์ตให้
บ่บ่เดี๋ยวแต่ตาเขาจะมีแต่ตาเอาเขาขวดเอาขวดมาแปะเอาไว้เขาเอาหยังเซ่เขาเอาลูกเหม็นยัดใส่ดังหนามันไว้
อืม อืม
หน้ากระจัง
อืม
มันจังอันอันนั้นบ่เข้าไปหนูบ่เข้าไปกัด
อืม อิ่มแล้วบาดนี้ เอ้า
หากินน้ำมากินนอนตัวบัด
กินน้ำแล้วก็ไปเยี่ยวแหล้ว
น้ำไปยกกัน
เยี่ยวแล้วก็สินอนแล้ว เอาครับ ขอบคุณครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ตอนนี้ตีห้ากว่าๆจะหกโมงครับ เดี๋ยวก็จะเดินทาง กลับนะครับ กลับ เอ่อ กลับบ้านแพงนะครับ พักสามมื้อนะครับ มื้อนี้ก็ส่ำว่าบ่ได้พักดอก เพราะว่านั่งรถ อยู่รถหมดมื้อนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง สองสามมื้อ อย่าลืมกันเด้อ เบิ่งคลิปกันคือเก่า ก็สิหาคลิปให้พี่น้องให้เบิ่งคือเก่านะครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน รักแพงแบ่งปันนะครับ ผมพี่ๆกำลังเก็บของ เก็บสิ่งเก็บของ หนาวคักพี่น้อง หนาวหนาวอยู่ข้างล่าง หนาวมากๆเลยนะครับ เริ่มแจ้งแล้วครับ หนาวแล้วนะครับ หนาว อากาศเย็นมาก รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม พ้อกัน พ้อกันคลิปหน้าเด้อนะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยว อั่น เตรียมตัวเดินทางก่อนนะครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ กานต์ชัยร้อยคลิป กานต์ชัยร้อยคลิป